สวัสดีทุกคนมาดูเด็กสองคน เด็กสองคนทำอะไรกัน แครอท โอ้โห น้องหมาแดดเดียว หมี คืออะไรอะลูก อุ้ย เอ้า เขาจะเล่นกันนะคะสองคนดูดูดูวันนี้ ยิ่ง เอ้า เอ้า เฮียหนอนมามอมทั้งตัว ไปเร็วมานี่เร็ว มาเร็วนี่ คือ เอา เอาที่สบายใจลูก ไปไหนดี ไปไหนดี สอง สองคนหาปลากันนะคะ ความสุขของแครอท แครอทมานี่เร็ว ทำอะไรอะลูก ฮะ อะไรเนี่ย คือ เหนื่อยแล้วแม่ครับผมเหนื่อยแล้ว โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เล่นจนลิ้นห้อยเลยนะคะทุกคน ดูดูเป็นอะไรเนี่ย แครอทเป็นอะไรลูก แครอทเป็นไร แครอทเป็นไร ไม่ลง นั่น วันนี้คุกดินมอมแมมไปหมดเลย ต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำ อาบน้ำเลย กลับบ้านอาบน้ำเลย เร็ว ไปลูกไปอาบน้ำ กลับบ้านกัน เร็ว ไปเร็ว ไปกัน โอ้ยตายแล้ว ไปอาบอาบน้ำ แม่ ให้แม่จับอีกดู เอ้ย เป็นอะไรเนี่ยลูกเล่นมอมแมมไปหมด ท้องไม่ดีนึกไงเนี่ย เป็นไรลูก ท้องไม่ดีเหรอลูก เล่นจนมอมแมมไปหมดเลยเนี่ย พี่หมี อุ้ยหมี มาแล้วพี่หมี พี่หมีน้องหมาพิการแต่ว่าเก่งมาก เอาเอามุดป่ามา มุดป่ามาหาแครอทโอ้ดูที่กางเกงหลุดหมดแล้วลูก ใส่เกงไหม แม่เอ๊ะ จะเล่นจะเล่นกับแครอทนะคะ ไม่ยอมนะซนมากเลยเนี่ยดูดิ ซนมากซนมาก พักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อนโอ้ย ใส่เกงใหม่แล้ว มานี่เดี๋ยวโดนลูกกอล์ฟลูก แต่ละองค์ ดู เดี๋ยวเจ้าแครอทน่าจะท้องไม่ดีนะคะเนี่ย เป็นไรลูก เล่นเหนื่อยแล้วก็มากินหญ้าเหรอ แต่แบบนี้น่าจะท้องไม่ดีค่ะทุกคน โอ้ยส่งความมอมแมมน่ารักของเด็กเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแครอทก่อนว่าเป็นอะไร